Hotline สายสุขภาพ
คุณผู้ชมคะในยุคนี้สมัยนี้เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือการใช้คอมพิวเตอร์การดูทีวีหรือแม้กระทั่งอุ่นอาหารในไมโครเวฟได้แต่สิ่งต่างเหล่านี้เราทราบใช่ไหมคะว่ามันจะส่งคลื่นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าและมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราด้วยนี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของทำไมยุคไร้สายแบบนี้จึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนที่ใช้มันดังนั้นวันนี้ค่ะรายการเราจะมาพูดคุยถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากการที่เรารับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนี้ทุกวันทุกวันจะส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพและอีกทางหนึ่งนะคะเราจะมีวิธีในการป้องกันอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างไรบ้างพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาพบกับนักฟิสิกส์ซึ่งจะมาไขคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะเรามารู้จักกับในยุคไร้สายที่เรามองไม่เห็นถึงอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเราจะมีวิธีการในการดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองอย่างไรเราพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ด้านฟิสิกส์นะคะท่านเป็นอดีตรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์รองศาสตราจารย์ดร.พิทูลตรีวิจิตรเกษมค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้เรามาพูดคุยในสิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะแต่ก่อนที่จะลงลึกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทีวีตู้เย็นนะคะโทรศัพท์มือถือส่งผลร้ายอย่างไรต่อสุขภาพร่างกายเราบ้างให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าบทบาทหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ด้านฟิสิกส์เนี่ยอาจารย์ทำอะไรบ้างคะ
ครับ ทางฟิสิกส์นะฮะ ซึ่งก็เป็นคำหนึ่งที่หลายๆคน พอฟังว่าฟิสิกส์แล้วไม่อยากฟัง
ค่ะ
แต่วันนี้ผมอยากจะพูดแทนทางฟิสิกส์ที่ฟังง่ายๆนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆแล้วก็ฟังแล้วสนุกด้วย
ค่ะ อาจารย์คะในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยทั้งในบ้านหรือว่าที่ทำงานเนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะอาจารย์ที่มันจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราอะค่ะ
ครับ ที่คำว่าแผ่คลื่นไฟฟ้านี่ชัดเจนแต่ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า EMR แล้วเราจะเจอบ่อยๆนะฮะก็มาจากย่อมาจาก
ค่ะ
Electromagnetic Radiation นะครับ อันนี้ก็เป็นการแผ่ขึ้นไฟฟ้า
ค่ะ
ที่ในบ้านก็มีเยอะเลย ที่เรา ก็คือทีวีคอมพิวเตอร์นะฮะ เราเตอร์นะครับเห็นชัดๆไมโครเวฟที่เราหุงอุ่นอาหารตลอดเนี่ยฮะก็มีแม้แต่ไดร์เป่าผมก็ยังได้ก็มีหมดฮะอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการ เกี่ยวกับมอเตอร์มาเกี่ยวข้อง ถ้ามีมอเตอร์ก็มีเรื่องของ
ค่ะ
การความถี่ของขึ้น ไร้สายออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นที่ออฟฟิศก็จะเป็นยิ่งเยอะใหญ่นะ
ค่ะ นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหมคะ
ได้นี่ก็ตลอดเวลาแล้วก็มี Wi-Fi นะแล้วก็มีมือถือบางคนที่วางไว้ทั้งไร้สายทั้งไม่ไร้สายเยอะแยะไปรอบตัวหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะอาจารย์
แล้วที่เราเห็นภาพอย่างนี้ยังเห็นนะแล้วจริงๆแล้วมันมีคลื่นที่มาจากที่อื่นที่ส่งมาอย่างที่จากเสาอากาศเนี่ย
ค่ะ
มันเข้ามาโดยที่เราไม่เห็นนะ
อ๋อ
แล้วก็อะไรคลื่นวิทยุที่ส่งผ่านตัวเราเฉียวไปเฉียวมามีคลื่นทีวีก็ได้คลื่นอะไรพวกนี้มันคลื่นทั้งนั้นนะ
แต่เรามองไม่เห็น
แต่มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นมันยังมากกว่าที่เราตั้งอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ
นะที่เรามองเห็นนะฮะอันนี้เป็นต้นอย่างเช่นเสาอากาศ กระจาย ไกลการเสาอากาศที่กระจาย ภาพหรือกระจายสื่อ ข่าวสารข่าวคลื่นวิทยุออกไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ตามกฎเกณฑ์แล้วก็คือเขาก็มี limit ว่าไม่ให้เกินกำลังเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพื่อเป็นที่ปลอดภัยนะแต่ถ้าเกิดใช้กำลังสูงๆก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะแล้วสิ่งที่หลีกเลี่ยงพูดที่หนักที่สุดก็คือมือถือ
มือถือ
มือถือนี่กลายเป็นว่าปัจจัยหนึ่งของชีวิตแล้วเราลืมมันไม่ได้
ก่อนนอนก็ยังแนบหูกู๊ดไนท์กันก่อนนะคะ
แล้วก็ไปแชทอีกผมว่าเอ๊ะไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูดอะผมแชทอะ
ใช่กดอย่างเดียว
เหมือนกันเมื่อไหร่
ค่ะ
switch on แล้วมันก็ radiate ออกมาแผ่ออกมา
อืม ค่ะ
แม้แต่ตอนที่ชาร์จอยู่เนี่ยบางคนไปชาร์จ ที่หัวเตียงบอกว่าไม่เป็นไรปิดเครื่องแล้วชาร์จอยู่ ก็มีปัญหาเหมือนกัน เมื่อไหร่เปิดขึ้นมามันจะ radiate ขึ้นมาตลอดเวลานะฮะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องป้องกัน
แล้วเวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือใช้ไมโครเวฟหรือว่าดูทีวีเนี่ยไอ้รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันแผ่ออกมายังไงคะอาจารย์
ครับ ครับคือในเครื่องในเตาไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีตัวป้องกันไม่ให้คลื่นออกมา
ค่ะ
นะฮะก็คือตัวที่เป็นแผ่นและเป็นรูๆเนี่ย
ที่เรามองเห็นนี่แหละ
มองเห็นแต่เป็นรูๆเห็นไหมแต่สิ่งที่เราใช้มือถือเนี่ยตามกฎนี้เราต้องห่างจากหูนี่หรือศีรษะกะโหลกเรานี่5 เซน
อืม
นะครับและตามกติกานี่มือถือต้อง กำลังวัตต์ไม่สูงเกิน1
ค่ะ
วัตต์ถ้าแบบนี้แล้วเราใช้น้อยๆคือมือถือเนี่ย
ค่ะ
เวลาพูดมือถือควรจะพูดสั้นๆแล้วเสร็จแล้วโอเคเราจะพูดเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราก็ใช้โทรศัพท์ธรรมดา
ค่ะ
มันจะชัดเจนกว่าเราปลอดภัยกว่า
แต่มันตรงข้ามกับพฤติกรรมการใช้ทุกวันนี้ของคนเราเลยนะคะอาจารย์
ตรงข้ามกัน ใช่ เพราะคนเราตอนนี้ใช้มือถือกันแบบเป็นชั่วโมง
แนบหูด้วย
แนบหูด้วยแล้วคุยเสร็จ
แถมบางทีนอนคุยด้วย
ว่าวันนี้ท่านทำไมมึนๆก็ธรรมดาแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะนึกภาพเนี่ยฮะ ก็คือเรากำลังหุงต้ม สมองของเราด้วยมือถือหรือก็พูดอีกแบบนึงก็คือว่า เหมือนกับเราศีรษะเนี่ยมุดเข้าไปในเตาไมโครเวฟอะแล้วเปิดไมโครเวฟ
แต่ทำไมเรายังไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกทนไม่ได้ล่ะคะ
นี่คือสิ่งที่จะบอกต่อไปว่าไอ้ไมโครเวฟมัน600ถึง800 วัตต์ถึง1,000 วัตต์แต่ตัวนี้มันแค่1 วัตต์
อืม
แต่ถ้าเผื่อคนทำเป็น5 วัตต์10 วัตต์ขึ้นมา แล้วเราโดนกันทุกๆวันทุกๆวันทุกๆนาทีเนี่ย มันก็สะสมไว้มันก็พอๆใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
เพราะตัวไมโครเวฟเราเปิดแค่ติ๊กเดียวแล้วก็ปิดแล้วใช่ไหมมันเราใช้กำลังสูงๆอันนี้ทำนองเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆไม่ได้แล้วก็คลื่นทั้งหมดเนี่ยถ้าเรา
หลีกเลี่ยงไม่ได้อาจารย์ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนกระทั่งเข้านอนน่ะ
มีแว่นพิเศษขึ้นมานะฮะ นะเพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อเฮิร์สนะ
ค่ะ
สมมติเขาก็เป็นคนบอกว่าคือคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าถ้าเรา เอาแว่นทฤษฎีนี้มาใส่เข้าไปเราจะมองเห็นคลื่นเต็มไปเลย
เหรอคะอาจารย์แต่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่ว่าใส่แว่นอันนี้มองเห็น
ไม่เห็น มองเห็นก็คือคลื่นทฤษฎีของเขาไง
ค่ะ
มันก็มีสิ่งที่ว่าเพราะเราไม่รู้ก็เหมือนกับที่คงได้ยินนะฮะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่จะอันตรายก็คือ มี คนที่นั่งอยู่รถ
ค่ะ
เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องแล้วก็หลับไปพรุ่งนี้ก็เป็นศพ
เผลอหลับไป
คือหลับแบบสบายเพราะว่าอะไร
ตรงนี้ก็แปลกใจอาจารย์ทำไมอยู่ในห้องแอร์เย็นๆถึงกลายเป็นศพ
เพราะว่าการถ่ายเทของอากาศไม่ได้ เพราะมันอยู่ในที่อับ มันคือไอตัวที่ตอนที่สตาร์ทรถอยู่เนี่ยเครื่องจักรมันก็ให้ พ่นไอเสียออกมาเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราไม่ต้องการ
ค่ะ
เราต้องการออกซิเจนนะครับ
ค่ะ
มันก็เข้าไปแทนที่ที่อากาศท่วมขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ตาเราไม่เห็นนะ
นี่แหละเป็นหนึ่งตัวอย่าง
มันก็ท่วมขึ้นไปเรื่อยๆนี่ภาพเดียวกันเลย
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนก็คือว่าคลื่นไฟฟ้ารอบตัวเรานี่
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเยอะๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็น 4G เดี๋ยวก็เป็นอะไรแล้วคลื่นจากอันนู้นขึ้นจากเราเตอร์นี่
ค่ะ
Wi-Fi เนี่ยแรงนะครับ
โอ้เวลาไปต่างประเทศต้องมีเราเตอร์
ผ มขับรถเนี่ยนะรับทีวีนะฮะจาก
ค่ะ
Wi-Fi เนี่ย
ค่ะ
ออกไปถึงนอกบ้าน500 300 เมตรยังรับได้เลย
อืม
แสดงมันไปไกลเนาะมันไกลเนาะไกลนะแล้วบางทีข้างบ้านเปิด
มันแรงมาก
Wi-Fi เราบางทียังรับได้
ยังแอบใช้ได้ถ้ารู้รหัสนะคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นมันแรงฮะแรงแล้วเราถ้านึกภาพโดยตรงนี้อันตรายครับ
ค่ะ
มันอยู่รอบๆตัวเราหมดโดยที่เรามองไม่เห็นนะ
อาจารย์คะมันเหมือนเป็นผลพวงนะคะอาจารย์เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ได้คิดค้นและมนุษย์ก็ยินดีที่จะใช้มันเพื่อความสะดวกสบายโทรศัพท์มือถือทีวีหรือคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นข่าวคราวอะค่ะอาจารย์จากต่างประเทศว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันส่งผลอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ด้วยอยากรู้ว่าอันตรายยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับมีเคสนะฮะเกิดขึ้นที่อิตาลีนะครับ มีผู้ใช้โทรศัพท์คนฟ้องจนกระทั่งถึงศาลสูงแล้วชนะคดี ฟ้องบริษัทมือถือนะฮะ
ฟ้องว่ายังไงคะ
ว่าทำให้เกิดมะเร็งในสมอง อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปแล้วว่าไอ้มือถือเนี่ย ถ้าเปิดโดนบ่อยๆเขามีการทำการวิจัยแล้วก็ทำการศึกษากะโหลกศีรษะ นะฮะของผู้ใหญ่
ค่ะ
ของวัย10 ขวบเอามือถือเนี่ยจ่อใกล้ๆเนี่ยนะข้างในเนี่ย การทะลุทะลวงเนี่ยของผู้ใหญ่ ก็ดูแล้วน้อยหน่อยไม่เยอะ
ค่ะ
10 ขวบเยอะหน่อยเพราะกะโหลกยังไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นทารกเด็กๆเยอะเลยครับ
โอ้โฮ
เยอะเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะก็คือเท่ากับเรากำลังไปทำให้สมอง ส่วนใดส่วนหนึ่งมันร้อนขึ้น
ค่ะ
ร้อนขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ดีแน่เพราะว่าเซลล์ร่างกายเราเนี่ยพอมีคลื่นไฟฟ้ามากระทบ มันก็ทำหน้าที่ป้องกัน
ค่ะ
ว่าเอ้นี่เป็นของประหลาดเข้ามาพอป้องกันวิธีการป้องกันคือสร้าง ผนังเซลล์ให้แข็งขึ้นให้หนาขึ้นพอหนาขึ้นก็เกิดปัญหาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาอะไรของเสียออกไม่ได้ของดีก็เข้าไม่ได้
อืม
เข้าได้ก็ยาก
ค่ะ
เพราะ ไอ้ตัวเหตุที่เกิดอย่างนี้ขึ้นมาก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ หมักหมมไปหรือว่าทำไปเรื่อยๆมันก็เกิดเป็นมะเร็งได้
ค่ะ
การเป็นมะเร็งก็คือไอ้ของที่มันไม่ดีมันสะสมอยู่ข้างในตลอดออกมาได้
อาจารย์แต่ว่ามันจะมีอาการบ่งบอกไหมคะเวลาที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือว่าโทรศัพท์มือถือนานๆอาการเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงคะ
นะ นี่ครับเนี่ยถ้าเราไปเจอเพื่อนฝูงเนี่ยนะ ผมมักจะไปสัมภาษณ์ว่าเป็นไงหมู่นี้หมู่นี้มึนศีรษะ บางคนถ้าหนักหน่อยขึ้นเหียนนะฮะ
อาเจียน
อาเจียนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแสดงว่าเขาใช้เกินแล้ว
ค่ะ
แต่น่าสงสารนะเขาบางทีพูดยังไม่หยุดแล้วว่าหยุดแล้วคุณไปใช้โทรศัพท์ธรรมดาเขาก็พูดไปเรื่อยๆซึ่งมันผิดกติกานะ
อาจารย์คะแล้วอาการที่อาจารย์บอกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้อง รับรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปนานๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบทำให้เกิดโรคมีปัญหาต่อสุขภาพได้ไหมคะ
ครับที่ชัดเจนอันหนึ่งก็เป็น กรณีศึกษาขึ้นมาแล้วก็คือเป็นเนื้องอกในสมอง นะครับเป็นมะเร็ง นะครับ เป็น เรื่องของภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็เรื่องของ เกี่ยวกับซึมเศร้านะฮะอะไรต่างๆเท่านี้ฮะ
ค่ะ
ก็เป็นผลจากการทำงานผิดปกติ ของที่ได้รับกระทบจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMR เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วง
Small talk นี่ช่วยได้ไหมคะอาจารย์
ก็ช่วยได้หน่อยมันห่างจากกระโหลกเรา
ค่ะ
นะก็ช่วยได้หน่อยนะฮะแต่ก็ยังมีเหมือนกันนะฮะแต่สมุนทองก็ช่วยได้นะฮะแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
Wi-Fi ตัวที่ติดเยื่อหูเนี่ยมันก็จะช่วยไม่ได้นะฮะแต่นั้นสะดวกนะดังทั้งหมดนี่อยู่ที่กติกาครับ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ สร้างแบบขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะต้องภายใต้เงื่อนไขอย่างนี้อย่างนี้ แล้วผู้ประกอบการทำหรือเปล่า
แต่ว่าในต่างประเทศ
ถ้าทำตาม ก็ไม่มีปัญหา
อย่างฝรั่งเศสทราบว่าก็มี
นะ
การจำกัดหรือว่าเลิกการใช้สัญญาณ
ครับ ครับ
Wi-Fi ในโรงเรียนด้วยซ้ำไปไม่ใช่
ครับครับก็คือหลังจากที่ศึกษาแล้วว่ากะโหลกศีรษะของเด็กบางแล้วมันเข้าไปได้ทะลุทะลวงจนกระทั่งมันมากกว่าปกติ
ค่ะ
ก็เลย มีการออกกฎหมายมาหรือกฎเกณฑ์มาว่าห้ามใช้ในอนุบาลหรือโรงเรียนเด็กๆเนี่ยห้ามใช้เลย ซึ่งก็เป็นการป้องกันวิธีหนึ่งเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกเอาไม่ให้เข้าละจบ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ที่ตัวเราเองเป็นนักธุรกิจหรือนักบริหารนี่เราเดินไปไหนก็เจอหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเจอหมดเจอมากเจอน้อยแล้วแต่ที่ถ้าเราไปบนภูเขามันก็โอเคสบายละ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วบนชายทะเลก็สบายละแต่ถ้าอยู่ในที่ทำงานเนี่ยโอ้โห ไม่มีทาง
ค่ะ
ต้องอยู่กับมันโดยที่เราไม่รู้ตัว
แต่ในขณะที่เราเห็นเด็กๆนะคะบางทีเด็กทารกเพิ่งคลอดไม่กี่เดือนคุณแม่ก็เปิดทีวีให้ดูแล้วข้างๆตัวก็มีไมโครเวฟมีคอมพิวเตอร์แล้วแถมบางครั้งอาจจะยื่นโทรศัพท์มือถือให้คุยกับพ่อที่คุยไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
แล้ว ใช่ ครับ
เด็กนี่อันตรายที่สุดหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้ อันตรายที่สุดเลยครับเด็ก ที่โดนมือถือแล้วเนี่ย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของมือถือนี้เข้าไปทะลุทะลวงมากน้อยแค่ไหนแน่นอนมากกว่าเพราะกะโหลกเขาบางนะเพราะอันนี้ห้ามอันนี้ควรจะห้ามเลยนะถ้าเผื่อแต่นี้สื่อแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คือ มันมีข้อจำกัด
ค่ะ
ผมว่าวันนี้ผมมีโอกาสดีใจฮะที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันตรงนี้
ค่ะ
ว่าอยู่กับฟิสิกส์มาเป็นเวลา20 กว่าปีนะก็คิดว่า น่าจะมีอะไรมาแบ่งปันแล้วก็ให้ความรู้นะฮะแต่ผมจะไม่ไป
ค่ะ
พูดถึงใครนะพูดถึงกติกาทางฟิสิกส์
อืม
นะว่าออกแบบมาแล้วต้องทำกติกาอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าไป เล่นแร่แปรธาตุหรือไปหลบเลี่ยงอะไรแน่นอนมีปัญหาแน่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่าตรงนี้ก็ขอให้ว่าฟิสิกส์หรือนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ของไม่ดีเขาทำมาเขามีเงื่อนไข
แล้ว ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็สิ่งที่ทำให้เราสะดวกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามาตรฐานสากลอาจารย์เขากำหนดไว้ยังไงบ้างในการกำหนดว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์
ครับ ครับมาตรฐานสากลนะครับ เขาจัด คลื่นไฟฟ้าหรือว่าปัญหาตัว
ค่ะ
EMR Electromagnetic Radiation เนี่ยการแผ่รังสีจากคลื่นไฟฟ้านี้
ค่ะ
อยู่ในระดับที่ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยระดับเดียวกับพวกโลหะหนัก
อืม
นะฮะโลหะหนักที่ก่อให้เกิดมะเร็งเข้าอยู่ในระดับเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ใช่ของธรรมดาแล้ว
ค่ะ
ต้องกระแวแต่มนุษย์เรานี่สามารถที่จะ ทานได้นะครับเขาคำนวณออกมาแล้วใช้มือถือเนี่ย ไม่เกิน6 นาทีต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับ แต่เราก็คงใช้เกินแน่นอน
เกินแน่นอนค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นชั่วโมงด้วยซ้ำ
เกินแน่นอนแต่ตามนักวิทยาศาสตร์คำนวณมาแล้วคือถ้าปลอดภัยที่สุดไม่เกิน6 นาที
6 นาทีต่อวันนะคะอาจารย์
ต่อวัน นะก็มีการคำนวณมาแล้วว่าเราสามารถรับได้แค่นี้นะ
ค่ะแต่หลายค่ายโทรศัพท์มือถือในต่างประเทศอาจารย์เขาก็มีการกำหนดนะคะว่าให้ระบุว่าต้องเกินห้ามเกินเรทนี้สำหรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในบ้านเราเป็นยังไงคะอาจารย์
เรทนี้หมายถึงความถี่หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะก็ ก็อีกนะฮะ อย่างพอเราจากรุ่นแรกๆเนี่ยความถี่ของ โทรศัพท์แค่ 800มันก็เบาๆเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
พอมาถึงที่เราต้องการความ การส่งผ่านแบบ มีข้อความเยอะมีอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือแล้วก็มีมากกว่านั้นอีกมีภาพผ่านมือถือเนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้ความถี่สูงขึ้น
อืม
ปัจจุบันมันก็ 1.2 กิก
ค่ะ
ซึ่งก็สูงขึ้นก็เพิ่มอันตรายขึ้นถ้าเราใช้ไม่เป็นหรือไม่มีการควบคุมที่ดีแล้วต่อไปอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5G 6G เข้าไปก็ต้องสูงขึ้นไปอีก
โอ้โฮ
เพื่อจะให้มันขับเคลื่อนหรือว่าทะลุทะลวงได้ดีหรือว่านำพาสื่อต่างๆไปได้ดีกว่า
ค่ะ
อันนี้คงเป็นสิ่งที่จะต้องไป
ค่ะ
ถ้าเราจะทำหรือนักวิทยาศาสตร์อยากจะคิดต่อแต่นักวิทยาศาสตร์จะคิดว่ามีวงเล็บอยู่เสมอนะฮะแต่ห้ามทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้แล้วก็อยู่ที่ว่าเราต้องจัดการยังไง
ค่ะ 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 แต่ก็ทราบว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเก่งนะคะอาจารย์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยที่ตอนนี้ก็คิดค้นกันมาแล้วล่ะค่ะสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยป้องกันเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้ไม่ทำอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์นะคะส่วนเครื่องมือที่ว่านี้คืออะไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงต่อไปค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ฟังอาจารย์วิทูลท่านพูดไปนะคะคุณผู้ชมคะถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือกับทีวีนะคะหรือว่าแม้กระทั่งผู้หญิงเองที่เป่าผมทุกเช้าจากไดร์เป่าผมอย่างเงี้ยค่ะรู้เลยนะคะว่ามันจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราอาการอาจารย์บอกไปแล้วว่าอาการเริ่มต้นมีอะไรบ้างมาถึงเรื่องของการป้องกันแล้วเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้อย่างไรอาจารย์คะมีวิธีป้องกันไหมคะ
ครับก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นนักฟิสิกส์เหมือนกันนะครับก็มีสร้าง อุปกรณ์ขึ้นมาอันหนึ่ง เพื่อต้องการ ไม่ได้ไปทำลายนะครับ หรือไม่ได้ไปทำให้ไอ้คลื่นไฟฟ้า ที่มาถึงตัวเราหรือจากคลื่นที่โทรศัพท์เราบิดเบี้ยวไปไม่มีก็ยังเหมือนเดิม แต่ให้มันกระทบกับร่างกายเราแบบเนียนเนียน
เนียน
เนียนหมายถึงว่าร่างกายรู้สึกรับได้
ๆค่ะ
ที่วิธีการของเขาก็คือเขาใช้คำว่า noise field เพราะเขาไปค้นพบว่าในธรรมชาติเนี่ยมีความถี่อันหนึ่ง
ค่ะ
ที่มนุษย์คุ้นเคยที่สุดแม้แต่ในร่างกายเนี่ยเซลล์การติดต่อในร่างกายแต่ก็ติดต่อด้วยความถี่อันนี้
ระหว่างเซลล์เหรอคะ
ระหว่างเซลล์ระหว่างสมองระหว่างทุกอย่าง ก็ด้วยความถี่ต่ำความถี่ต่ำอันนี้ในธรรมชาติเรียกว่า Schumann frequency ซึ่งอยู่ระดับ 7.8 เฮิรตซ์
ค่ะ
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เซลล์ในร่างกายเราจะสัมผัสเราจะคุ้นเคยกับตัวนี้
อืม
มันเมื่อมีแบบแรงๆเข้ามา 1.2 กิกเข้ามาหรือ1,200 เมกะเฮิรตซ์เข้ามาเนี่ยตกใจฮะ นะมันไม่ได้เนียนเข้ามา
ค่ะอาจารย์คะแล้วหลักการทำงานของเครื่องเทคโนโลยี Noise Field เนี่ยเขาทำงานยังไงคะ
คือเรื่องของไมโครเวฟ ที่ทางใช้ในการสื่อสารเนี่ยทหารจะใช้กันเยอะกองทัพจะใช้กันเยอะเพราะในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มคิดถึงว่า
ค่ะ
ให้ทหารของเรานี่มาคลุกคลีกับเครื่องพวกนี้เนี่ยมันอันตรายนะ
อืม
ทำไงให้เขาได้บรรเทาอันตรายนี้ลงไปยังไง
ค่ะ
ก็เอาข้อคิดนี้ขึ้นมานักวิทยาศาสตร์ก็มา สร้างตัวผลึกที่จากนาโนเทคโนโลยีตัวนี้ ซึ่งตัวผลึกตัวนี้เป็นพิเศษนะใช้เมื่อมีพลังงานไฟฟ้าเข้าไปแล้วมันจะสั่นด้วยความถี่ต่ำ
ค่ะ
และจะให้คลื่นออกมาในความถี่ต่ำเพื่อให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMR ที่อยู่รอบข้างเนี่ยมา superimpose กัน
อืม
เพราะว่าความถี่ของมนุษย์ที่เราสร้างขึ้นนี่มันจะคงที่ตลอดเวลาขึ้นลงแต่ตัวนี้มันเป็น
ค่ะ
Earth frequency หรือเป็น noise field ที่ไปเลียนแบบไปตัว Earth frequency ความถี่ของโลกเนี่ยมันจะไม่คงที่อ่ะ
ค่ะ
แต่ร่างกายเราคุ้นเคยเพราะเราเกิดมาก็มีตัวนี้แล้ว
คุ้นเคย อืม
ต้องทำยังไงนี่ตรงนี้คือสำคัญแหละเขาจับหลักตรงนี้แล้วก็ทำให้คลื่นที่เข้ามานี่มาผสมผสานด้วยกันไปด้วยกันทำให้พอเข้าสู่ร่างปะทะกับร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เซลล์ต่างๆ ก็ไม่มีความ ไม่เคยชินคือมันเคยชินเพราะว่าความถี่นี้เคยรู้จักมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยซ่อนด้วยความถี่ของคลื่นไฟฟ้าทั่วไปเข้าไปอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราทำงานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็มีการพิสูจน์แล้วมีการที่ทดลองในห้องแลบนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นสากลดังๆแล้วพิสูจน์ว่าทำงานได้จริงนะครับได้มีการลดไอ้ค่า
ค่ะ
ซึมซับของอันตรายของคลื่นไฟฟ้านี่ของมนุษย์ลงไป 40% เท่านั้นเอง
อืม
นะฮะแล้วก็รัศมีการใช้ก็เป็นเครื่องไม่ใหญ่ฮะตัวนี้ รู้สึกจะใช้ได้ประมาณเกือบ 20,000 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่เราคงไม่ได้เปิดมันตลอดทั้งคืนทั้งวันเราอยู่เราก็เปิด
หยุดใช้ก็ปิด
ไม่อยู่ก็ปิดนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะดวกมากแล้วก็คลุมรัศมีไปทั้งหมดท่านนึกถึงทรงกลมนะครับรัศมีก็คือไปถึงเป็นวงกลมพื้นราบเนี่ย
ค่ะ
รัศมี9 เมตร
อืม
มันทางนี้9 เมตรทางนี้9 เมตรก็18 เมตรนะฮะ18คูณด้วย18นะหรือว่าคือเอาคำนวณรัศมีทั้งหมดก็ใหญ่อะพอสมควรอะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ก็ในคอนโดเนี่ยได้สบายๆเลยใช่ไหมคะ
ถ้าห้อง สบายสบายเพราะในอนาคตเนี่ยถ้าออฟฟิศระดับ VIP นะระดับผู้บริหารสูงๆเนี่ยควรจะมี
ค่ะ
นะบางทีเพราะมันถ้าพูดตลกหน่อยเนี่ยเขาอยู่กับคอมพิวเตอร์นานๆเขาเครียดแล้วเสร็จแล้วเด็กๆจะโดนเครียดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาขับอยู่บนคลื่นนี้
อืม
คือตัวความถี่สูงก็ยังมีอยู่
ค่ะ
นะที่เป็นของ มือถือของค่ายไหนก็ได้ยังมีอยู่แต่ตัวคลื่นนี้จะเป็นความถี่ต่ำเราเรียก
ค่ะ
noise field แล้วให้มัน superimpose หรือว่า ขี่อยู่บนนี้ไปด้วยกันหรือว่าพันกับตัวนี้ไปด้วยกันแต่ไปด้วยกันแบบที่ทั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่า มันมีความถี่กรอบของมันเนี่ยที่มันความถี่ต่ำ
ค่ะ
เข้ามาสัมผัสเราก่อน
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เซลล์ร่างกาย รู้สึกคุ้นเคย
อืม
ก็เลย ไม่เป็นอันตรายอันนี้ก็เป็นวิธีการคือวิธีการหลายๆอย่างที่เขาคิดขึ้นมาบางทีบอกอุ้ยคุณไปตั้งเครื่องนี้แล้วอุปกรณ์นี้ไปทำลายทำให้ไอ้สัญญาณไม่ชัดไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง อันนี้คือความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษาตัวนี้ที่อเมริกานะฮะแล้วก็ออกมา
ค่ะ
วางตลาดกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้แล้วได้ผลโดยเฉพาะมีการวิจัยในแลบต่างๆว่าใช้ได้ผลจริงไหมเดี๋ยวมีสิทธิบัตรเป็นยังไงมีอะไรก็มาถึงแล้ว
ค่ะ และผลการวิจัยเป็นไงคะอาจารย์
เพราะ ก็คือ หลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย สามารถลดไอ้ค่าที่เขาเรียกว่าซา
ค่ะ
ที่ว่าเราสามารถที่จะ ดูดซับ พลังของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย นะ สามารถดูดซับ ทำให้ลดลงไปถึง 40%
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทำให้การดูดซับของคนเรานี่ มีการต่อต้านดีขึ้นนะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยบรรเทาหรือว่าช่วย soften ไอ้การ ทำให้เซลล์ของร่างกายเราแข็งตัวเนี่ยที่ว่ามันตกใจอ่ะนะด้วยความถี่สูงๆเข้ามาเนี่ยไม่ชอบนะ
ค่ะ หลักการใช้งานมันยากไหมคะอาจารย์
ก็ไม่ยากครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ มันจะให้คลื่นความถี่ต่ำออกมาตลอดเวลาแล้วก็ตั้งไว้ที่ทำงานของเราเป็นรัศมีมัน9 เมตร
ค่ะ
นะ9 เมตรพอเราไม่อยู่เราก็ปิดซะ
เช่นตั้งบนโต๊ะทำงานได้เลยเหรอคะ
ทำงานเลยแล้วมันเราก็มีคลื่นไฟฟ้ามาอะไรทุกอย่างมันก็จะเข้ามาแบบเนียนๆแล้ว มันไม่ใช่ทำให้ตกใจแล้ว
อืม ค่ะ
มันไม่ตกใจเซลล์ในร่างกายก็ไม่ได้ทางให้ผนังเซลล์แข็งตัวอย่างที่เรียนไปได้แล้วต้นการแข็งตัวตรงนี้ที่ก่อให้เกิดปัญหาละ
อืม
อันนี้คือสาเหตุเพราะนักวิทยาศาสตร์เขาเจอตรงนี้แล้วก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็ทุกอย่างก็ลงตัว
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบ้านล่ะคะอาจารย์ต้องนั่งดูทีวีต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่ด้านหลัง
อยู่ในบ้านก็ตั้งเครื่องนี้ได้ ควรจะตั้งเครื่องนี้ไว้นะครับ
ตั้งไว้บริเวณไหนก็ได้เหรอ
ได้ฮะก็ให้รัศมี9 เมตรเนี่ยฮะมาตั้งตรงกลางเราก็9
ค่ะ
เมตร9 เมตรซ้ายขวาขึ้นข้างบนเป็นรูปทรงกลม
ค่ะ
ก็สามารถครอบคลุมไปถึงหมด นะฮะอย่างเช่นสมมติเราอยู่ชั้น2อาจจะชั้นล่างก็ขึ้นไปชั้น2ได้แล้ว
ค่ะ
ก็คือ9 เมตรมันขึ้นไปตั้งแค่อย่างมากกว่า3 เมตรชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะก็สามารถใช้ได้
ค่ะ เครื่องเขาทำงานยังไงนะคะอาจารย์
ทำงานคือว่าเครื่องมันจะผลิตคลื่นความถี่ต่ำออกมาตลอดเวลาเรียกว่า noise field ตลอดเวลาซึ่งอยู่ระดับไม่เกิน10
ค่ะ ค่ะ
เฮิรตซ์
ค่ะ
แล้วคลื่นตัวนี้ใครคลื่นอันไหนมามันก็มาขี่บนคลื่นนี้อีกที
เราต้องไปเสียบปลั๊กอะไรกับเครื่องนี้ไหมคะ
ก็ต้องเสียบปลั๊กอ่ะเพราะมันเป็นตัวที่ generate หรือตัวที่ส่งคลื่นออกมาตลอดเวลา
ค่ะ
เพื่อให้คลื่นที่ไม่ไฟฟ้ามามือถือหรือจากอะไรที่แปลกปลอมที่แรงๆมาให้มันมาผสมผสานกับตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
modulation หรือ superimpose เนี่ยให้มัน ไปด้วยกันทำให้มัน มันไม่แรงนะคือลดบรรเทาลงไปนะฮะ
ค่ะ
อันนี้แต่ทำให้ความเข้มหรือความถี่ของคลื่นเดิมก็ยังอยู่
ค่ะ
ก็จะมีความสุขนะฮะไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดหัวอันนี้ก็นอกเรื่องนิดนึงนะก็เป็นสิ่งที่ดีละนะแล้วก็ถ้าขึ้นไปข้างบนก็9 เมตรเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็สามารถใช้ถึงชั้น2ได้
อ๋อ
ใช้ตรงได้นะ
คนอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองใช้ได้ในเครื่องเดียวเลย
ได้เลยหาเครื่องเดียวเลยก็สะดวกก็ในอเมริกานี่คอนโดระดับดังๆนะครับ
ค่ะ
แพงๆต้องมีแล้ว
ค่ะ
ออฟฟิศระดับดังๆที่เป็น Green Office
ค่ะ
นะหรือเป็น White Office
ต้องมีเครื่องนี้
ต้องมีเครื่องนี้
แล้วในบ้านเราล่ะคะอาจารย์
เราเรียกว่า Wi-Fi Safe คือ Safe Wi-Fi
อืม
ซึ่งเราหลีกเลี่ยงมันได้ต่อไปนี่จะ safe แล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปทำลายมันมันก็ยังสื่อสารให้เราทำงานให้เราทุกอย่างแต่เรา
ค่ะ
safe
ในบ้านเราให้ความสนใจกับเครื่องนี้มากแค่ไหนคะอาจารย์
เพิ่ง จะมีข่าวสารมาคงจะกำลังจะออกตลาดเร็วๆนี้
ค่ะ
แต่ผมในฐานะที่เป็นนักฟิสิกส์แล้วก็ ผมก็เชื่อง่ายๆไม่ได้หรอกต้องอ่าน ดูว่าจริงหรือไม่จริงความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์เป็นไปได้ไหมนะครับอันนี้ก็ยืนยันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่มีหลักฐานการวิจัยต่างๆออกมานะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นความเจริญของทางเทคโนโลยีของอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะมัน <laughs> คนที่ผูกแล้วก็ต้องแก้เป็นนะ
ค่ะ
มันนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์บางทีไปสร้างอะไรแล้วผูกขึ้นมาแล้วตายแล้วไม่ได้แก้เนี่ยมันต้องแก้ให้ได้แต่มนุษย์เราก็ผู้บริโภคก็ต้องเลือกใช้
อืม ก็ต้อง
นะก็จะปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถเอาไปใช้แบบฉลาดฉลาดมันก็ดีนะฮะอันนี้
ค่ะ แต่ก็ดีใจแทนประชาชนทุกคนด้วยนะคะอาจารย์ที่แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่มันจะไฮเทคนวัตกรรมใหม่ๆมากแค่ไหนนะคะเราก็สามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ออกมาป้องกันได้
ครับ ครับครับ
สุดท้ายให้อาจารย์แนะนำคุณผู้ชมแล้วกันว่าเราจะดูแลป้องกันตัวเองให้ห่างไกลหรือว่าเลี่ยงการรับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าให้เข้าสู่ร่างกายได้โดยวิธีใดบ้าง
ครับอันแรกสุดนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว มันมองไม่เห็น มันมีเยอะมีน้อยมีเท่าไหร่เนี่ยแต่ผมสันนิษฐานว่า แม้แต่ สถานีวิทยุก็ต้องส่งมาแล้ว
ค่ะ
สถานีทีวีก็ต้องส่งมาแล้ว
ค่ะ
ดิจิตอลก็ต้องส่งมาแล้วมันรอบกายเราไม่มีหมดโดยที่เราไม่ต้องมีตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เราก็โดนแล้ว
เยอะช่องด้วย
แต่เรายังตั้งคอมพิวเตอร์ตั้งเราเตอร์ตั้งมือถืออีกก็ยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามให้ใช้ ให้ฉลาดก็คือควรจะมีเครื่องนี้ป้องกัน
ค่ะ
เขาภาษาอังกฤษใช้คำว่า soften ลงไปทำให้มันเนียนลงไป
ค่ะ
นะอันที่สองก็คือเวลาใช้มือถือเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าหลายๆคนใช้แล้วปวดหัวก็ ให้ไป หาอะไรเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะทำในหลักการเดียวกัน
อืม
แล้วก็หรือไม่ก็ใช้ให้ห่างจากหูไม่ใช่ไปแนบหูนะเด็กๆก็ควรจะไม่ไปให้เด็กฟังอะไรเงี้ยเขายังเด็กคารกอยู่ไปฟังเสียงพ่อเสียงแม่ในมือถือนี่อันตรายมากเลยเพราะอันนี้มีการวิจัยชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พูดสั้นๆถ้าจะพูดยาวก็ไปพูดโทรศัพท์ธรรมดาจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแบบ แบบง่ายๆนะฮะง่ายๆขอบคุณครับ
ค่ะ ฟังอาจารย์แบบนี้แล้วรู้เลยนะคะว่าไอ้รอบตัวเราเนี่ยมันมีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะที่จะส่งผลกระทบนะคะต่อปัญหาสุขภาพของเราในระยะสั้นและระยะยาวด้วยทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของสุขภาพของคนรับด้วยนะคะแต่ว่าเด็กๆน่าห่วงที่สุดค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมนะคะต้องการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องป้องกันรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถโทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้นะคะตามเบอร์ขึ้นให้หน้าจออยู่ณขณะนี้